สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับ สำหรับเช้าวันนี้ผมจะมาอัปเดตแตงกวาที่ปลูกลงในกระสอบไปนะครับ หลังจากที่ลงปลูกเป็นเวลา สิบ วันนะฮะ ตอนนี้แตงกวาก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มีใบที่เขียวเข้มสวยงาม หลังจากนี้นะครับก็จะมีการบำรุงแล้วก็จะทำค้างให้เขานะฮะ ค้างที่ทำก็จะทำเป็นง่ายๆนะครับ ด้วยไม้ไผ่นะ ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับ มาทำค้างให้แตงกวากันด้วยครับ สำหรับการบำรุงในเช้าวันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะครับ สูตรประจำเลยนะ จะเป็นน้ำหมักมูลวัวนะครับ ที่ผมหมักไว้นานแล้วนะครับ แล้วก็จะผสมน้ำให้เขาเจือจางบ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ใส่แบบนี้เลยนะครับ ไปที่โคน ของแตงกวานะครับ ลงไปในกระสอบเลยนะครับ แบ่งใส่ก็ ไม่เยอะนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด สี่กระสอบนะกระสอบละสองต้นนะก็จะ ใส่ประมาณนี้เลยนะครับ น้ำหมักมูลวัวนะครับ น้ำหมักวิเศษนะที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ช่วงนี้เร่งใบนะครับบำรุงต้นนะครับ ให้เขาเจริญเติบโตดีนะฮะหลังจากนั้นก็จะบำรุงดอก ต่อไปครับ หรือถ้าเพื่อนๆคุณผู้ชมนะครับไม่มีน้ำหมักมูลวัวก็สามารถใช้ฮอร์โมนต่างๆได้นะครับ ฉีดพ่นทางใบนะในตอนเช้านะครับ ใบเขาจะสวยงามมากนะครับ แผ่ เป็นแบบนี้นะครับในตอนเช้าเราก็สามารถฉีดได้นะครับฮอร์โมนที่ คุณผู้ชมถนัดนะที่ มีอยู่ก็สามารถฉีดพ่นได้เลยครับ นะครับมาดูค้างนะครับค้างที่ผมทำนะให้แตงกวาได้ เลื้อยนะครับ ก็จะเป็นไม้ไผ่นะที่ผ่าซีกแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมัดด้วยเถาวัลย์นะเส้นเล็กๆนะครับมา ง่ายๆครับทำแบบง่ายๆเลยนะครับเราจะทำค้างตอนไหนนะก็ต่อเมื่อนะเขาจะมีมือจับเล็กๆแบบนี้นะครับ เราสังเกตเห็นนะมือจับออกมานะครับ ก็สามารถ ทำค้างให้เขาได้เลยนะครับเพราะว่าแตงกวานะเขาจะยืดไวมากนะครับ แล้วก็จะ เจริญเติบโตไวมากนะครับนี่ครับ ฝังไม้นะครับไว้ทั้งสองฝั่งนะของกระสอบแล้วก็มัดแบบนี้เลยนะครับ ใช้วิธีแบบง่ายๆเลยนะครับ การทำค้างนะ ครั้งก่อนจะเป็น ใช้เชือกฟางนะในการทำค้างนะครับ ครั้งนี้จะทำเป็น ไม้ให้เขาแบบนี้เลยนะครับ ให้เขาเลื้อยขึ้นนะครับแป๊บเดียว สองสาม วันนะครับ ก็ ขึ้นสูงแล้วนะฮะ นี่ก็ทำไว้แบบนี้เลยนะครับ แบบง่ายๆเลยนะให้เขา ไต่ขึ้น เมื่อเราทำค้างเสร็จนะฮะนี่มือของเขาก็จะเกี่ยวนะครับ เกี่ยวได้ ดีนะฮะเกี่ยวได้ไวมากนะฮะหลังจากที่มีลมพัดนะหรือ นะฮะมือเขา ไปโดนนะเขาก็จะพันเกี่ยวไว้เลยนะครับ นี่นะดู เขาจะพันรอบๆแบบนี้นะครับแล้วเขาต้นเขาก็จะยืดขึ้น ไปนะฮะสูงๆนะฮะได้ไวมากเลย ช่วงนี้เราก็จะบำรุงต้นบำรุงใบไปก่อนนะเพราะว่าเรายังไม่ เห็นช่อดอกของเขานะฮะเมื่อช่อดอกโผล่มา ก็จะเริ่มบำรุงดอกบำรุงผลแล้วนะครับไม่นานนะประมาณ หนึ่งเดือนนะน่าจะได้นะครับก็สามารถเริ่ม เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับเริ่มมีลูกแตงกวานะให้เราได้ เก็บแล้วนะครับสำหรับแตงกวาพันธุ์นี้นะเป็นแตงกวาพันธุ์เล็กนะครับปลูกง่าย แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับให้เพื่อนๆคุณผู้ชมระวังด้วยนะครับที่อยู่นะฮะตรงหน้านี้ก็คือด้วงเต่าแตงนะครับอันนี้จะ ทยอยกันมาแล้วก็กัดกินลำต้นนะกัดกินใบนะจนทำความเสียหายให้แก่แตงกวานะของเราได้นะครับเมื่อเราปลูกแบบ ไม่ใช้สารเคมีนะครับก็ควรจะ เดินดูบ่อยๆนะครับเก็บทิ้งนะเพราะว่าเขาจะมาวางไข่นะฮะที่ในกระสอบที่คนของแตงกวาของเรานะครับจะทำให้แตงกวาเสียหายได้ครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นแนวทางให้เพื่อนๆคุณผู้ชมที่อยากจะปลูกแตงกวานะฮะไว้กินที่บ้านปลูกแบบปลอดสารเคมีนะฮะลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ